ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมที่วัดสวดานะครับ วันนี้ผมจะมาบอกข่าวดีสำหรับท่านชายนะครับ ท่านชายที่อายุ 40 อัพขึ้นนะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับอาการเยี่ยวไม่สุด กั้นเยี่ยวไม่อยู่เยี่ยวไม่พุ่งนะครับ ปวดแสบลำกล้องก่อนเยี่ยวหรือหลังเยี่ยวนะครับ วันนี้ผมจะบอกเลยว่าตัวนี้ครับ นี่ครับโทมิซิงพลัสตัวนี้นะครับ เป็นงานวิจัยโดยตรงและสำหรับท่านชายนะครับ ใครที่มีปัญหากั้นเยี่ยวไม่อยู่เยี่ยวกระปิดกระปอยนะครับ ตัวนี้ ทานต่อเนื่องไม่เกิน 3 วันอาการนี้หายทันทีนะครับ อาการเยี่ยวบ่อยเยี่ยวไม่สุดกั้นเยี่ยวไม่อยู่นะครับ ตัวนี้คือตัวโทมิซิงพลัสสุดยอดมากครับสำหรับท่านชายนะครับ ท่านไหนที่บอกนอนกลางคืนไม่ได้นอน ตื่นเยี่ยวทั้งคืน หรือท่านไหนที่เดินทางไกลไม่ค่อยได้ เดี๋ยวก็จอดเยี่ยวเดี๋ยวก็เยี่ยวเดี๋ยวก็เยี่ยวนะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ จะไปรักษาอาการต่อมลูกหมากอักเสบนะครับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมากนะครับ ที่เยี่ยวไม่สุดกั้นเยี่ยวไม่อยู่ หรือปวดแสบลำกล้อง ตัวนี้ครับโทมิซิ่งพลัส2ตัวนี้สุดยอดมากครับ อยากให้ท่านเอาไปลองนะครับ ผมเอง เมื่อก่อนก็เคยมีอาการพวกนี้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ใช้ไป 3 กล่องจบเลยครับ ผ่านมา 2 ปี 3 ปีนะครับ อาการนี้ไม่กลับมานะครับ อยากบอกข่าวดีกับทุกท่านเอาไปลองใช้ดูครับโทมิซิ่งพลัส2ครับผม